สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันกับมิ้มกับช่องลูกสาวชาวสวนนะคะ ทุกคนคะเดี๋ยววันนี้นะคะมิ้มจะพาไปเก็บผักกันนะคะ พอดีว่าพี่ชายไลน์มาบอกนะคะว่าอยากจะกินผักนะคะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาดหนักนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ออกตลาดนะคะ และที่สำคัญก็คือผักบ้านเราก็เป็นผักปลอดสารพิษเนาะนางก็เลยไลน์มาบอกน้องนะคะ ว่าให้เก็บไปให้หน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ มิ้มจะพาไปทำอาหารกินกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังคิดเมนูไม่ออกเลยค่ะ ว่าจะกินอะไรดีงั้นเดี๋ยวเราไปเก็บผักกันนะคะ แล้วก็เก็บไปคิดไปนะคะ ว่าจะกินเมนูอะไรกันดีนะคะ ทุกคนไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นมะเขือพวงนะคะ ทุกคน อันนี้ขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะคะ นี่เลยจ้า มะเขือพวงสวยๆเลยจ้า เงาะกำลังเหลืองเลยค่ะทุกคนกำลังผิวกำลังเป็นสีส้มๆแดงๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเก็บเงาะไปให้พี่ชายด้วยเลยดีกว่าค่ะ เก็บผักแถมเงาะนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นต้นมะรุมนะคะ ทุกคน อันนี้คือตัดตรงลำต้นเขาค่ะ เพราะว่าต้นเขาใหญ่มากแล้วเนาะ ทีนี้เขาก็จะแตกเป็นกิ่งเล็กๆขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็คือสามารถเก็บยอดเขาเอาไปกินได้แล้วเนาะ เดี๋ยวไปเก็บกันเลยค่ะ ยอดมะรุมสวยๆเลยจ้า เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ อันนี้ก็เป็นยอดกระถินนะคะทุกคน ยอดกระถินสวยๆเลยจ้าทุกคน อันนี้เป็นพริกที่ปลูกไว้นะคะทุกคน แต่ว่ามีไม่แน่ใจนะคะว่า ชื่อพันธุ์อะไรเนาะ อันนี้น้าปลูกนะคะ ดกมากเลยนะคะ นะคะ วันนี้มีคนมานอนเฝ้าผักให้นะคะ คลิปก่อนนั้นให้เฝ้าปลา สีทอง อันนี้ก็เป็นเสาวรสนะคะทุกคน แบบนี้คือเก็บได้แล้วเนาะ ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไปทำเป็นน้ำอะค่ะ ทำเป็นน้ำเพื่อสุขภาพเนาะ ทำเป็นน้ำปั่นทั่วไปก็ได้ค่ะ น้ำปั่นผลไม้ค่ะ แล้วก็ ถ้าบางคนที่เขาชอบกินเปรี้ยวๆ ชอบกินพวกพริกเกลืออะไรเงี้ยก็ผ่าครึ่งค่ะ ผ่าครึ่งแล้วก็เอาพริกเกลือใส่เข้าไปแล้วก็ตักซดเลยค่ะทุกคน เสาวรสอร่อยอร่อยจ้า ดกมากเลยนะคะทุกคน อันนี้เก็บไปหลายรุ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บลูกสีม่วงๆนะคะ ลูกเขียวๆตรงนู้นยังเก็บไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นยอดผักขี้เหล็กนะคะทุกคน เอาไปแกงก็ได้นะคะ เอาไปต้มแล้วก็เอามากินกับน้ำพริกก็ได้ค่ะ อร่อยเหมือนกันนะคะ มาค่ะทุกคน แพ็คผักแพ็คผลไม้ใส่ถุงนะคะ เงาะปากช่องจ้า เงาะถ้าเกิดว่าเราเอาใส่ถุงเอาหนังสือพิมพ์รองค่ะห่อไว้ใส่ตู้เย็นไว้ จะเหมือนตอนเราเก็บมาสดๆเลยนะคะ เก็บไว้ได้นานค่ะ แพ็คไว้เป็นถุงเล็กๆนะคะ เวลาใส่ตู้เย็นไว้เวลาเอาออกมากินก็เอาออกมาทีละถุงเนาะ ลูกนี้แตกค่ะ ชิมซะเลย หวานร่อนเหมือนเดิมนะคะ ชะอมจ้า ห่อใบตองไว้นะคะ จะได้ ไม่เหี่ยวง่ายเนาะ อันนี้ยอดกระถินจ้า ชะอมกับกระถินก็ มองผ่านๆก็คล้ายๆกันนะคะ สังเกตง่ายๆก็คือชะอมจะมีหนามเนาะ กะเพราแดงยอดสวยๆเลยจ้า หอมด้วยนะคะทุกคน ใส่พริกนะคะทุกคน แล้วก็กระเทียมนะคะ อันนี้มิ้มตำแค่พอหยาบๆนะคะ ไม่ต้องตำละเอียดมากเนาะ เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะเลยค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอาพริกกับกระเทียมที่เราตำเมื่อกี้เนาะใส่ลงไปผัดเลยนะคะ พอผัดเริ่มหอมแล้วทีนี้เราก็ใส่หมูสับนะคะทุกคน เนื้อสัตว์นี้เราเลือกใส่ตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ใส่เป็นกุ้งเป็นไก่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราชอบเลย เดี๋ยวขอเบาไฟนิดนึงนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ตามด้วยซอสหอยเนาะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ผัดไปอีกทีนะคะ อันนี้มิ้มเหยาะซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าสีเขาจะได้สวยๆเนาะ ถ้าไม่ชอบแห้งๆก็เติมน้ำเปล่าไปได้นะคะ พอสุกแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะผัดกะเพราของเรากินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือไข่ดาวนะคะ กินคู่กับผัดกะเพราเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะเพราไข่ดาวนะคะ กะเพราหมูสับไข่ดาวยั่วๆมาแล้วจ้า มีพริกน้ำปลาด้วยนะคะทุกคน ไปค่ะ กินข้าวด้วยกันจ้า มาค่ะทุกคนกินข้าวด้วยกันค่ะ พริกน้ำปลานะคะ นี่เลยจ้า ส่วนใหญ่เวลาที่เราไปร้านอาหารตามสั่งนะคะทุกคน เมนูนี้จะเป็นเมนูยอดฮิตเลยค่ะ ผัดกะเพรานะคะ ค่ะทุกคนถ้ายังไงวันนี้เดี๋ยวมิ้มขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้มด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ